กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คราวนี้เกมมือถือญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับ ซึ่งอันนี้นำเสนอไปแล้วในแฟนเพจนะครับ เป็นเกมแนว MMORPG ที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ นี่เลย อ่านว่า ELCHRONICA นะครับ ELCHRONICA นะครับ ก็เป็นแนว MMORPG ที่น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจจริงๆแล้วก็ตอนนี้รู้สึกเขาจะ co กับ แอนิเมะ Fairy Tail ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยกันแล้วกันเนาะ นี่นะฮะเข้าสู่เกมกันเลยนะครับ ก็มีเมนูไม่เยอะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ย้าย ID นะครับ มีการเชื่อมต่อข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้มันล็อกอินได้ค่อนข้างเยอะ Google Plus ก็ได้ Facebook ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการย้ายเครื่องนะครับ ก็คือมันใช้พวกโซเชียลทำได้ง่ายมากเลย หรือถ้าเกิดไม่ชอบโซเชียลชอบเป็นรหัสก็ทำได้ครับ เห็นไหมมีเป็นรหัสเหมือนกันก็เรียกได้ว่าทั้งผสมระหว่างการย้ายเครื่องแบบญี่ปุ่นกับแบบ ฝั่งยุโรปอเมริกาด้วยนะฮะก็มีหมดก็แล้วแต่ความชอบกันละกัน ก็เอาเป็นว่าให้จำไว้นะครับ ใครที่ย้าย ID มาใส่ที่นี่นะครับ ส่วนสร้างรหัส เดี๋ยวไปว่ากันในเกมนะเดี๋ยวไปว่ากันในเกมนะฮะว่ามันสร้างตรงไหน โอเค เริ่มกันเลย ข้อตกลงไม่อ่านเนาะ เริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลยมีการดาวน์โหลดข้อมูลอะไรเล็กน้อยนะครับ ก็รอกันด้วยนะครับ มาถึงก็เจอเนื้อเรื่องนะครับ skip ได้นะครับ ปุ่มซ้ายล่างผมจะ skip นะครับ แต่บางทีก็ไม่อยาก skip อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่อยาก skip แล้ว <laughs> ก็มาดูนะฮะเกมนี้ว่า 2D สวยนะครับ ก็มีแต่ตัวละครที่ติด rate เซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างงี้นะฮะขอ skip นะครับskip เลย
あまり自信ないけど。
อันนี้นี่เห็นไหมมีตัวละครจากFairy Tail ด้วยนะฮะลิซาน่าใช่ไหมคนนี้ผมอ่านเอานะ ก็จะมีแค่ถึงช่วงก่อน วันที่ 26 เดือนสิงหาปี 2559 ประมาณนี้นะ ไม่ 26 ก็ 28 เพราะนั้นใครที่เล่นช่วงนี้รีบๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะหมดช่วงโปรโมชั่นของAnime Fairy Tail นะครับ ต่อมาก็เลือกอาชีพครับ ก็มีนักดาบ ปืน Dark Knight อันนี้เป็นอัศวินมืดอะความมืด แล้วก็ Magician นะครับ ผมคงต้องเลือกนักเวทเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะเล่นนักเวทนะครับ
戦いの時間だよ。
กันเนี่ยครับ ก็มีให้เลือกชายหญิงเลือกได้หมดครับ ทุกอาชีพก็เลือกชายหญิงได้ ผมเล่นตัวผู้ชายไปแล้ว แล้วก็เล่นนักเวทเล่นนักเวทชายไปแล้วอะเปลี่ยนดีกว่าว่ะ เปลี่ยนเป็นธนูไม่ธนูปืนหญิงก็แล้วกันนะฮะ ให้มันหลากหลายหน่อย จะได้พูดถูกว่าอาชีพไหนมันต่างกันยังไง โอเค ถ้าเลือกได้แล้วก็กดต่อไปนะครับ ก็จะมีทรงผมให้เลือกนะฮะเหมือนแต่งตัวละคร MMO เลยนะฮะ ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งเหมือนกัน นะครับ มีอะไรอีก มีสีผมใช่ไหมสีผม นะครับ แล้วก็มีตา ซึ่งจะครอบคลุมถึงเรื่องสีของดวงตาเลยนะครับ เพราะนั้นก็เลือกเอาที่ชอบที่ชอบนะฮะ ต่อมาอันสุดท้ายเป็นสีผิวนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ เสร็จแล้วก็ next นะครับ เขาก็จะบอกว่ายืนยันไหมตามนี้นะครับ เพศนี้สีอะไรอย่างนี้ ก็โอเคตกลงไปนะครับ แล้วก็ยังไม่มีเรื่องของการตั้งชื่อนะ ยังเป็นอะไรเอ่ยอยู่นะครับ นี่คือตัวละครเรานะ 2D เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ก็คือยังเป็นอะไรเอ่ยอยู่ ต้องจบช่วงสอนก่อนเดี๋ยวจะมีให้ตั้งชื่อ เพราะนั้นไม่ต้องตกใจเนาะ
異次元の力に侵食され。
สำหรับการเล่นก็ในการต่อสู้อ่ะเราจะอยู่ในแผนที่แบบนี้ครับ เราก็คลิกเดินนะครับ หา monster ที่เป็นเป้าหมายนะฮะ ก็คลิกเข้าไปต่อสู้ได้ ซึ่งถ้าเกิด มีคนอื่นสู้อยู่ เราก็คลิกที่ monster ได้นะครับ จะเป็นการกระโดดเข้ามาแจม ซึ่ง ถ้านับไม่ผิดน่าจะแจมกันได้ 3-4 ตี้เลยอ่ะ คือตัวละครฝั่งเรานี่ยืนกันเป็นตับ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 เลยนะครับ ส่วนตัวละครฝั่งเราสังเกตจะมี 5 คนนะครับ ก็คือตัวละครหลัก1แล้วก็ตัวละครเสริมอีก 4 คนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเรื่องของโจมตี skill มีนะครับ ก็คลิกที่เป้าหมายนะครับ ก็เป็นการโจมตีได้เลยนะครับ เอานี่แล้วกัน คลิกนี่เอาไอ้คนนี้ให้ตายก่อนนะฮะ ย่อโอ้ยแรงอยู่เหมือนกัน นี่นักเวททำไมมายืนหน้าวะนักเวทน่าจะไปยืนหลังนะ อันนี้คือการสั่งให้โจมตีธรรมดานะครับแต่ก็มี auto ครับไม่ต้องกังวล โอเค สังเกตว่าจะเป็นผัดกันตีคนละ turn นะครับอันนี้ใช้ skill เห็นไหม skill เกมนี้บอกอาณาเขตด้วยนะครับ ว่าอาณาเขตเนี่ยโดนตรงไหนบ้าง ซึ่งสังเกตนะว่า เราตัวละครเนี่ยมันจะยืนได้ทั้งหมด3แถวคือกลางหลังหน้าใช่ไหมกลางหลังหน้านะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 5 ช่องนะครับ เรียกได้ว่าจัด formation กันได้ 15 ที่เลยทีเดียว นี่ครับ เวลา skill ก็มี cutscene ให้ดูสวยๆงามๆอย่างเงี้ยครับ ปุ้ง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 ไม่ตายเหรอตายตายแล้วก็เมื่อเล่นมาสักพักทีม skill เต็มก็สามารถที่จะกดใช้งานทีม skill ได้นะครับ มาเลยครับช่วยกันลุมสกรรม ชิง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  ปุ้งนะฮะอลังการงานสร้างมากแต่ถ้าเกิดเราปล่อย bot auto อ่ะมันจะไม่ใช้ทีม skill ให้นะเราต้องกดเองนะครับ
異次元の扉
โอเคนะนี่คือการต่อสู้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะเป็น turn-based ผลัดกันตีคนละ turn นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองกันก่อน
守護者なのかな。
เอาล่ะทำอะไรต่อเอ่ยนะทำตามที่เกมสอนไปก่อนนะครับคือเกมมันจะไกด์ให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะว่าเกมนี้มีระบบอะไรบ้างนะครับอันนี้ให้ทำอะไรอันนี้ให้ใส่ชื่อนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ใส่ Shorty ไปแล้วอะไม่รู้ใส่ซ้ำได้ป่ะนะ ถ้ามันให้ใส่ใหม่แสดงว่าใส่ซ้ำไม่ได้นะครับงั้นเราไป Shorty กันแล้วกัน Shorty ผมใช้ไปแล้วนะครับและดันลบเกมทิ้งไปแล้วด้วยดิ
素敵な名前ね。
โอเคอะสิ่งที่มันให้ทำต่อนะครับดูเมนูด้านล่างอันนี้คือกาจะปองนะครับเมนูที่3ให้เปิดฟรีเลย1ใบนะครับได้4ดาวนะครับแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดได้ตัวละครจาก Fairy Tail ด้วยก็จะดีนะครับ มันน่าจะได้อยู่แหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ลองดู ชิง 4 ดาวนะครับ ไม่เนี่ยอาร์โดเรียนนะฮะไม่น่าใช่จากFairy Tail ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเปิด <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเปิดของ Fairy Tail นะฮะ เอาล่ะต่อมาเมนูที่ 5 นะครับ อันนี้นะเขาให้กดที่ character นะครับ เป็นเกี่ยวกับตัวละคร อันนี้ดูดีๆนะครับ เนื่องจากว่ามันจะไม่ได้เหมือนกับเกมญี่ปุ่นเท่าไหร่ คือมันจัดวางเมนูแปลกๆ เพราะนั้นต้องดูแล้วก็จำให้ดีนะครับ อันนี้คือการกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีรายละเอียดของตัวละครนะครับ ที่เรามีทั้งหมดนะแล้วเราก็สามารถที่จะกดที่รูปตัวละครได้นะครับ มันก็มีเมนูอีกเต็มเลย แต่ทำตามที่มันบอกก่อน คืออันนี้คือเรื่องของการใส่เข้าไปในทีมนั่นเอง นะเห็นไหมคือลากวางลากวางเลยนะ
コルネル森のロミンです。
ใส่ในทีม นะครับ
会えて嬉しいです。
ส่วนอันนี้กลับไปที่เมืองนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดทีมทำแบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้รางวัล login นะครับ login 28 วันได้ตัวละคร 4 ดาวอีก 1 ใบนะครับ คือเล่นเล่นติดต่อกันได้แน่นอนนะฮะ4ดาวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอีเวนต์ login ช่วงนี้นะครับ ถ้าเล่น 7 วันเนี่ย ก็วันที่ 3 จะได้ลูซี่นะครับ จาก Fairy Tail ใช่ไหม ก็ login ต่อเนื่องกันทุกวันนะฮะ จะได้รับของสมนาคุณมากมาย ส่วนอันนี้เป็นอันหลักเลยคือเรื่องของ quest นะครับ ก็กดปุ๊บมันก็จะมีเป็นเนื้อเรื่องครับ มีทั้ง scenario ที่เป็น quest ทั่วไป แล้วก็มีอีเวนท์ที่เป็น quest ประจำเวลาquest ประจำวันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะฮะ ก็กดคลิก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 เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะมีบอกว่าให้เราไปสู้กับใคร ซึ่งมันจะมีรูปให้ดูนะครับ แต่ถ้าอ่านไม่ออกต้องดูรูปนะครับ คือมันจะมีชื่อ monster บอกนะฮะ แล้วก็มีบอกด้วยว่าจะ drop อะไรบ้างนะครับ skill ของเราแบบนี้โอเคไหมทีมเราโอเคไหม ถ้าโอเคก็ตกลง คือมันต้องตกลงอยู่แล้วแหละ เกมนี้มันไม่ได้ให้เราทำนอกเหนือจากที่มันสั่งนะครับทำตามที่มันบอกไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้มันก็จะปล่อยให้เราเล่นอิสระแล้วนะครับ นี่มีเก็บแร่ด้วยนะครับ มีเก็บแร่ มีเปิดหีบด้วยนะฮะ พยายามอย่าไปจุดที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เวลาเราเดินไปนอกที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่เกี่ยวข้องจะมีเห็นไหมจะมีสัญลักษณ์บอกว่า เราไปนอกเหนืออาณาเขตนะ มันจะไม่มี quest เอาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค มี auto ได้เห็นไหมครับ ก็ auto เลยก็ได้นะครับ คือ quest แรกสุดที่มันให้ทำเลยก็คือให้ฆ่า วาย คือให้ฆ่าหมู3ตัวแล้วก็ให้ฆ่า ไอ้นี่3ตัวนะครับ คือแล้วเราต้องเป็นคนฆ่านะ ถ้าเพื่อนโดดมาแจมเพื่อนฆ่าเราก็ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยพยายามเล่นในช่วงเวลาที่คนญี่ปุ่นไม่ค่อยเล่นแล้วกัน ยกเว้นว่าด่านนั้นมันยากเกินไปจริง ๆนะครับ แล้ว monster มันยาก ผมเดินไปนิดเดียวเองห่างจากเนี้ยไม่ไกลมาก เดี๋ยวเจอ monster โหดๆแหละ สู้ไม่ได้ <laughs> พยายามทำตาม quest นะครับ เนี่ยพอเปิดบอร์ดแล้วดูดิ มันตีสเปซสปะเลยเห็นไหมครับ ตีกันเละเทะเลย เพราะงั้นก็เดี๋ยวอันนี้นี่มีคนโดดมาแจมละ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำ quest ให้ครบ ก็คือฆ่าไอ้นี่3ตัวแล้วก็ฆ่าไวฆ่าหมูป่าอีก3ตัวนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าทำ quest เสร็จแล้วไปยังไงต่อนะครับ ขอตัวตัดฉากเลยแล้วกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้เพื่อไปส่ง quest ได้เลยนะครับ เห็นไหมมันก็จะสรุปขึ้นมาครับ แล้วก็เลเวลก็จะขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยได้ของอะไรมาบ้างนู่นนั่นนี่นะฮะเนี่ยแหละครับ ก็คือการเล่นเกมเนี่ยหลักๆ มันมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ระบบอื่นๆกันเนาะ เดี๋ยวว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ชิงๆ rank up เรียบร้อยรับเพื่อนได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่โดยอย่างอื่นก็ยังพอประมาณอยู่นะฮะนี่แหละการเล่นเกมนี้ก็อยู่ที่แค่นี้แหละครับ คือไปทำภารกิจนะไปทำภารกิจตึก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 เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ level up ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมมาเปิดกาชาปองแล้วพัฒนาตัวเองนะครับ โอเคเนี่ยแหละ การรีวิวเกมนี้จะมีเท่านี้นะครับ ส่วนการแปลเมนูมาลุยกันต่อเลยครับ เอาอันไหนดีล่ะ กดที่ rank ของตัวเองได้นะครับ จะมีรูปตัวเองขึ้นเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็ user message นะครับ ก็เป็นคำทักทายอ่ะ เวลาเพื่อน add มาหรือใครส่องโปรไฟล์เราอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับคนไอผู้หญิงหัวชมพูนมใหญ่ๆอ่ะมันก็แค่คอยแบบแนะนำนิดๆหน่อยๆไม่ได้มีอะไรนะครับ มันแค่คุยกับเราเฉยๆ ส่วนด้านล่างนี่ก็แสดง emotion ได้เห็นไหมเห็นไหมครับ แล้วก็มีแชทนะครับกับชาวบ้านเขาได้นะครับ ก็ทำได้ ตัวละครอื่นนะครับ เราคลิกได้นะครับ เนี่ยกดค้างไว้นะครับ มันก็จะมีเห็นไหมดูรายละเอียด add เป็นเพื่อนนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อแชทนะฮะหาส่วนตัวนะครับ3อันเห็นไหมครับ อันนี้กดที่ในเมืองก็ได้หรือว่าจะกดที่ ในแผนที่การต่อสู้ก็ได้นะครับ ส่วนเกมนี้การ add เพื่อนจะเป็นแบบ follow นะเมื่อกี้ผมกดปุ๊บเห็นไหม follow เห็นไหมครับ เป็นการ follow นะฮะ เห็นไหม follow เรียบร้อยนะครับ เนี่ยแหละครับ อ่ะเมนูอื่นมีอะไรอีก ดูข้างล่างก่อนแล้วกันข้างล่างเป็นเมนูหลังเนาะอันแรกเป็นล็อกอินประจำวันนี่ ก็มีบอกสรุปอีกทีตรงนี้นะครับ มีถ้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก achievement ซึ่งจะมีประจำวันด้วย ซึ่งมีหลายอันมากทั้ง achievement นู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็มีประจำวันนี่เดี๋ยวคร่าวๆก็แล้วกันเนาะ ผ่าน quest 3 quest level up 3 level อ่ะ3ครั้งนะฮะ ไปอัปเกรด3ครั้งอะไรแบบนี้ลุยโอ้โหคือเยอะแยะเอาเป็นว่าเล่นเล่นไปเหอะเดี๋ยวก็ผ่าน <laughs> จริงๆเล่นเล่นไปเหอะเดี๋ยวก็ผ่าน มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำวันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ต่อมากาชาปองอันนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าเราเปิดอะไรเพิ่มได้ไหมครับ เงิน cash ไม่มีเลยฮะ กดที่รูป Fairy Tail ก็จะมีรายละเอียดบอกครับว่ามันจะหมดเวลาแล้วนะ มันถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่ 26 นะฮะก็จะหมดช่วง Fairy Tail แล้วเพราะนั้นรีบเล่นกันเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ เป็นเปิดกาชาปองแยกตามประเภท ก็คืออันนี้เป็นคน อันนี้เป็นอาวุธ เป็นเครื่องป้องกัน แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น Fairy Tail นะครับ นะก็ราคาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะแตกต่างกันเล็กน้อย โอเค กลับไปที่เมืองเนาะ shop นะฮะร้านค้านะครับ เกมนี้มีอะไรบ้างเอาผมเป็นเงิน cash หมดเลยนะครับ เป็นพวกแพ็กเกจโปรโมชั่น นะครับ แล้วก็มีซื้อคริสตัลนะครับ ก็เดี๋ยวลองเช็คดูดีว่ากี่บาท มีถามอายุนะฮะก็ตอบเกิน 20 ไปจะได้ ซื้อได้ ไม่อั้นนะครับต่อวันนะครับ นี่โอเคก็ ใช้เงินเยอะเหมือนกันฮะ cancel ออกมาก่อน <laughs> อันแรกเนี่ยถ้าเกิดใครจะเติมนะ ต้องมีบัตรเครดิตใช่ไหมครับพอเติมแล้วเนี่ยแพ็กเกจเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับแจกเงิน cash ให้เราทุกวันอ่ะเป็นเหมือนกับ 30 วันมันแจกให้เราทุกวัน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 อะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนในพวกอันอื่นนี่ก็จะเป็นซื้อเงินในเกมธรรมดานะครับ ราคาก็40คริสตัลใช่ไหมเปิดกระป๋องได้1ครั้งก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันแพงอยู่เหมือนกันนะครับ อื่นๆอันนี้ก็มีขายของนะครับ มีเศษของตัวละครด้วยนะฮะแล้วก็มีพวกอาวุธ นี่คือซื้อขาดเลยนั่นเอง แล้วก็จะ reset ทุกวันเวลา 10 โมงนะครับ อันสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับแต้มเพื่อนนะครับ ก็มีเพื่อนเยอะๆใช่ไหม ก็ส่งหัวใจหากันอะไรอย่างนี้ ก็เอาแต้มเพื่อนมาเปิดตรงนี้ได้ด้วย มีเยอะจริงๆมีเยอะจริงๆ ต่อมาตัวละครใช่ไหมเมื่อกี้มันก็ บอกเราไปแค่นิดเดียวนะครับ อันนี้คือจัดทีมใช่ไหม เดี๋ยวคืออันเนี้ยเป็น เรียกว่าอะไร formation หลักของเรานะครับ การจัดทีมก็คือปุ่มซ้ายตรงนี้นะครับ จัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้าแบบที่ในตัวอย่างก็ได้ คือจัดตรงนี้ได้เลย เมื่อกี้เราได้ใครมาโอเคคนนี้เนาะเปลี่ยนหัวหน้านิดนึง ก็มีอะไรอีกอันนี้เอาเปลี่ยนหัวหน้าไม่ได้ดีกว่าลืมไปเกมนี้ตัวละครเราเป็นตัวละครหลัก <laughs> ลืมไปเลยนะฮะ จัดได้หลายทีมครับ ก็มีทีม A ทีม B ก็เผื่อมีหลายตัวละครก็ลองมาจัดดูนะฮะแล้วก็เลือกทีม skill ได้นะครับ ก็เนี่ยตอนนี้ก็คือจะมี skill เดียวนะอีกหน่อยก็จะมีมากขึ้นถ้าเกิดเราไปหาของมาครบ ก็จะเปิดล็อก skill skill ของทีมนะฮะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสารานุกรมนะฮะไม่ต้องกดก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวละครนะครับ ซึ่งมันเข้ามา ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ เอาทีละคนเลยแล้วกัน เวลาเรากดที่ตัวละครนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ดูแบบ 3D ดูแบบ 2D ฟังเสียงนะฮะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นstory เนื้อหาของตัวละครนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นเศษอะไว้เหมือนกับเวลาจะอัพดาวอะไรอย่างเงี้ยต้องมีเศษให้ครบนะฮะ ส่วนด้านขวาอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ว่า status เท่าไหร่ มี skill อะไรบ้าง passive skill อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งอาวุธ เดี๋ยวเรามีอาวุธขึ้นมาก่อนเราจะติดตั้งได้นะครับ แต่ตัวละครผมติดอันนี้ไม่ได้ไง อันนี้เป็นของนักเวท ไม่มีใครเป็นนักเวทเลยก็ติดไม่ได้นะครับ คือเราติดอาวุธได้ แล้วก็เวลาที่เรากดเนี่ย อันนี้ติดนะครับ อันนี้ขาย อันนี้อัปเกรดนะครับ มีอัปเกรดอาวุธด้วยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดอาวุธก็นี่เลยเห็นไหมใช้ยันนะครับ ต้องหายันแล้วก็มีเงินจำนวนหนึ่งมาตีบวกอาวุธได้นะครับ เมนูอันที่3นะครับ อันนี้ก็คือเป็นยา EXP เวลา สมมติเราได้ตัวละครใหม่มาอะไรมาเนี่ย อยากให้มันเลเวลเยอะเนี่ย เราก็ใช้ยา EXP ในการกินได้นะครับ ต่อมา skill skill นี่ เราสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยนะใช้ยันนะครับซึ่งต้อง craft มานะครับ craft มานะฮะ craft มานะครับก็เดี๋ยวลุย dungeon ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมี drop มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ต้องหาของกันต่อไป แล้วมีอัปเกรดเลเวลได้ด้วยแต่ต้องเข้าใจว่า <laughs> คือเราต้องเก่งกว่านี้หน่อยเลเวลสูงกว่านี้หน่อยนะถึงจะมาอัปเกรดได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอีกหน่อยคงมีเรื่องของการเรียน skill ใหม่แน่นอน แต่ว่าจะเรียนในรูปแบบไหนก็ต้องติดตามนะครับเช่นการ craft ของหรือเปล่าหรือต้องอัพดาวขึ้นมา อย่างเงี้ยมีหลายท่าอย่างเงี้ยมีหลายท่าแสดงว่าดาวก็เกี่ยวนะครับดาวยิ่งเยอะก็มียิ่งมีท่าเยอะอะไรอย่างงี้ ส่วนอันสุดท้ายอวตารครับคือเป็น costume ของตัวละครนะครับก็แหมหลากหลายครับหลากหลาย เยอะแยะเลยนะฮะ ตัวอื่นมี costume ไหมมีเหมือนกันฮะคือใส่ costume ได้ทุกตัวเลยนะครับโหดจริงๆปกติถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันใส่ได้แค่ตัวเดียวคือตัวหลักใช่ไหมตัวอื่นใส่ไม่ได้นะครับ นี่คือเป็น character นะฮะก็จะมีเท่านี้นะครับก็คือสรุปเลยมีเรื่องของการอัปเกรดตัวละคร skill นะฮะแล้วก็มีเรื่องของอาวุธแล้วก็อัปเกรดอาวุธด้วยนะครับ ก็เนี่ยหมดแล้วข้างล่างก็มีแค่นี้นะ quest ก็อย่าลืมมาลงตลอดนะครับอย่างวันหนึ่งก็อย่างน้อย3ครั้งใช่ไหมจะได้ผ่าน quest นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นอีเวนต์นะฮะก็อย่าลืมมาลงนะครับก็จะมี quest ที่ลุยอีเวนต์ด้วยนะครับ เอาล่ะมาถึงอันสุดท้ายแล้วครับเมนูครับมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยเอาที่สำคัญแล้วกันนะครับอันแรกเป็น ของขวัญนะครับอ้าวได้นี่มาด้วยใช่ไหมก็อย่าลืมกดรับของขวัญโอ้โหได้แจกของเยอะเหมือนกันนี่หว่า แต่ก็น่าจะ มีพอไปเปิดกระจับปองว่าลองเช็คดิกระจับปองนี่เปิดได้นะครับ40นะครับใช้40จะเก็บให้ครบ400ก็ได้แล้วเปิดทีเดียวมันเปิด10แถม1ไง การันตี3ดาว1ตัวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้กระเป๋านะครับกระเป๋าคาบันนะครับมีขายด้วยนะเผื่อจะขายได้นะครับกดปุ๊บแล้วก็ลึกติ๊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 กเอาแล้วกดขายนะครับเพื่อที่เป็นการขายให้ได้เงินมา ระบบเพื่อนนะครับก็อันนี้เราไป follow เขาไว้2คนใช่ไหมแต่ว่าคนที่ follow เราได้ตั้ง9999เลยนะ นะครับนี่ดูรายละเอียดได้นะครับว่าเขาทีมเขาเป็นยังไงนะฮะ โอซูซูเมะนี่คือแนะนำนะครับแนะนำแต่ว่ามันโหลดนานเนี่ยฮะก็คือเพื่อนที่แนะนำนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายหาเพื่อนก็น่าจะหาจากชื่อได้เลยเดี๋ยวลองพิมพ์ชื่อของผมดิไม่รู้เจอเปล่า จะดึง เจอนะครับมี2คนมีผมอ๋อเห็นไหมนี่เป็นนักเวทนะครับเลิกเล่นไปแล้วนะครับคือเผลอลบไปเรียบร้อยแล้วนะเศร้าจริงๆต่อมานะครับอันที่4 option นะครับก็มีเปลี่ยน channel ได้ด้วยเหรออ๋อโอเคเผื่อ channel คนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็มี option อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งปรับเสียงได้แล้วก็ปรับไอ้นี้ได้ครับ ไอ้ nickname อ่ะว่าจะโชว์ไหมของคนอื่นโชว์ไหม แจ้งเตือนไหมเวลามีอีเวนต์มานะครับแล้วก็แสดง grid นะครับก็คือเป็นช่องไหมเวลาสู้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากก็ได้ส่วนอันสุดท้ายนี่คือดาวน์โหลดเสียงให้ครบกดทีเดียวปุ๊บให้มันดาวน์โหลดนะครับ ต่อมาอันที่ 5 เป็น Account นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ Account ของเราไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้นะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรสำคัญนะฮะ อันที่ 6 Support นะครับ ก็โอ้โหเต็มเลยข่าวสารเว็บไซต์หลักนะครับ วิกิของเกมอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อ GM อะไรเกมมีปัญหา นะครับ อันต่อมานะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับของแบบพวก เกมอ่ะ เช่นข้อตกลงการเล่นเกมเครดิต privacy policy ไม่ต้องดูก็ได้อันนี้ไม่ต้องเข้ามาส่วนอันนี้สำคัญใครที่ จะ sync ข้อมูลนะ สมมติ ID นี้ผมเปิดกระปองได้เทพแล้ว ผมจะ sync ข้อมูล ก็มาที่เมนูอันนี้นะครับ เลื่อนมาล่างสุดเลย อยู่เมนูที่ 3 ครับ Data Backup อันนี้นะฮะ กดปุ๊บ เห็นไหมมันเหมือนกับตอนหน้าจอแรกสุดเลยใช่ไหมครับ ก็คือมี Social Network ให้เรา sync เราก็กด sync ได้เลยนะครับ ก็กดปุ๊บมันก็จะเปิดหน้าต่าง Social Network ขึ้นมา เราก็ sync ได้เลย แล้วแต่จะใช้อันไหน sync นะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะได้เป็นรหัสเหมือนเกมมือถือญี่ปุ่นทั่วไป ก็กดนะครับ มันจะมีรหัสมาให้เห็นไหมอย่างยาวเลยนะครับ แล้วก็กดชิงมันก็จะให้ID มา password มา และเวลาที่หมดอายุ สังเกตว่า 3 วันหมดเกมนี้ แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็จะย้ายแล้วค่อยมากด แต่ถ้าแนะนำจริงๆนะ อันนี้ดีกว่า พวก social network ดีกว่า เพราะมันจะ sync และอยู่ตลอดนะครับ แนะนำอย่างนี้แล้วกัน อันนี้สำหรับใครที่สร้างรหัสมาตรงนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้าย log out ก็คือ log out ตรงๆ <laughs> คือต้องอธิบายไหมไม่ต้องแล้วนะเอาตรงๆนะครับ ส่วนอันเราสุดท้ายกลับไปที่หน้าแรกนะครับ สมมุติเรา save ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจำได้ไหมมาใส่ที่ไหน ก็คือตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะฮะแม็กนี่เห็นไหม สมมติว่าเราย้ายมาอีกเครื่องแล้วก็ตรงนี้นะครับ ใช้ในการย้ายเครื่องได้ ก็โอเคนะฮะ เป็นอันจบกับเกม ELCHRONICA นะฮะ ก็ผม guideline ไว้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ เพราะว่าจะให้ผมแปลทุก quest ผมว่าน่าจะนานมากเกินไปนะฮะน่าจะนานมากเกินไป ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดสงสัยตรงไหนเนี่ย พิมพ์ไม่เป็นก็ save รูป screenshot ไว้แล้วก็มาโพสต์ในแฟนเพจของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยแปลให้เนาะก็อันนี้ท่านผู้ชมก็ลองตั้งใจดูเองใครกำลังหาเกม MMO เล่น เกมนี้ก็โอเคดีนะครับ ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้ก๊อปใครมานะฮะสำหรับคลิปนี้ผมนาย Shorty Bluejova ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับผมนาย Shorty Bluejova จะพูดซ้ำทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ